คำทำนายดวงสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการทบทวนตนเอง การเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งคาดว่าจะมีผลลัพธ์ที่หลากหลายในชีวิตในช่วงเวลาต่อไป ประเด็นสำคัญได้แก่การจัดการการเงินอย่างรอบคอบการรับมือกับอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่อาจเกิดขึ้นด้วยความอดทน และการใช้พลังงานส่วนตัวอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อการวางแผนการดำเนินชีวิตของคุณต่อไป อิทธิพลทางโหราศาสตร์ที่สำคัญมีดังนี้คือ อิทธิพลของดาวพุธที่เดินถอยหลังหรือพักตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ทำให้การเดินทางการศึกษาการตกลงเจรจาทำสัญญามีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้ดังนั้นควรตรวจสอบข้อมูลเอกสารและสัญญาทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความไม่ประมาท การเดินทางติดต่อต่างๆก็ควรเตรียมตัวสำหรับเหตุสุดวิสัยด้วย อิทธิพลของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเคราะห์ประจำราศีของคุณ อยู่ในเรือนที่แปดภพมรณะตลอดทั้งเดือนมันบ่งชี้ว่าอาจมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยหรือต้องระมัดระวังตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ นอกจากนี้ตัวเองอาจจะต้องเดินทางไปสู่ที่ทุรกันดาร ชนบทป่าเขาหรือมีโอกาสต้องไปสถานพยาบาลต่างๆได้ ด้านอาชีพการงานคุณอาจรู้สึกถึงแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานเพิ่มมากขึ้น เหตุเพราะดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานสิ้นสุดการเดินถอยหลังในช่วงนี้สิ้นเดือนนี้ และกลับมาเดินปกติอีกครั้งส่งผลให้มีแรงผลักดันไปสู่เป้าหมายระยะยาว และมีความรู้สึกที่ชัดเจนต่อเป้าหมายในอาชีพการงานและความมีวินัยกลับมาอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์ขององค์การทำงานจะออกมาช้า ควรใช้วิจารณญาณในเรื่องงานและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมงาน ช่วงเวลานี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มธุรกิจการงานใหม่หรือการลงทุนครั้งใหญ่ ควรมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงวิธีการทำงานที่มีอยู่ และจัดระเบียบขั้นตอนการทำงานของคุณใหม่แทน ด้านการเงินโดยทั่วไปแล้วการเงินอยู่ในระดับปานกลางหรือต่ำกว่าปานกลางเล็กน้อย รายได้อาจจะคงที่แต่รายจ่ายอาจสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือสินค้าฟุ่มเฟือยในช่วงปลายเดือน ควรให้ความสำคัญกับการตรวจสอบงบดุลและการลงทุนระยะยาวของคุณ แทนที่จะซื้อของตามอารมณ์ของตัวเอง ด้านความรักและความสัมพันธ์อาจเปลี่ยนแปลงไปครึ่งแรกของเดือนยังปรองดองกันดี แต่อารมณ์ที่ซ่อนเร้นอาจปรากฏขึ้นภายหลัง ซึ่งต้องการการสื่อสารที่ซื่อสัตย์การพูดคุยที่ตรงไปตรงมาและอดทน สำหรับคู่รักความสนิทสนมอาจเพิ่มขึ้นได้คนโสดอาจมีโอกาสพบเจอความรักโรแมนติกในช่วงกลางเดือน อาจพบคนที่น่าสนใจถูกใจตัวเองระหว่างการเดินทางหรือในสถานศึกษา ที่ตัวเองไปร่ำเรียนอยู่ในช่วงเดือนนี้ ด้านครอบครัวเรื่องครอบครัวอาจไม่ค่อยดีนัก มีโอกาสเกิดความเข้าใจผิดควรพูดคุยสื่อสารอย่างมีสติและเคารพซึ่งกันแอละกันเพื่อรักษาความสงบ ดาวพฤหัสบดีในเรือนที่สี่ภพพันธุครอบครัวจะช่วยแก้ไขปัญหาใหญ่ๆในบ้านและครอบครัวได้แต่ความตึงเครียดภายในบ้านอาจยังคงอยู่ ด้านสุขภาพสุขภาพไม่แน่นอนเนื่องจากดาวอังคารดาวประจำตัวที่อยู่ในภพมรณะ เพิ่มความจำเป็นที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการป่วยหรือการบาดเจ็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเดินทาง ขับรถหรือขณะออกกำลังกาย คุณอาจมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารเล็กน้อยหรือการนอนหลับไม่สนิทได้ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือน ควรใส่ใจสุขภาพของคุณด้วยการรับประทานอาหารที่เหมาะสม ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ คำแนะนำประจำเดือน ควรจัดลำดับความสำคัญขององค์การสื่อสาร ควรใช้คำพูดอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ส่วนตัวและความสัมพันธ์ทางอาชีพการงาน หลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงเดินทางเดือนนี้หากเป็นได้ หากต้องเดินทางก็ควรระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ การสื่อสารการเดินทางช่วงเวลานี้ยากลำบากเป็นพิเศษ ดังนั้นควรวางแผนการเดินทางให้ดี เพราะอาจเกิดความล่าช้าและความหงุดหงิดเพราะการเดินทางได้ เดือนนี้ควรเปิดทบทวนตนเองใช้พลังแห่งเดือนนี้เพื่อการค้นพบตัวเอง การเยียวยาทางอารมณ์และการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งต่อสิ่งที่สำคัญกับคุณอย่างแท้จริง รวมทั้งควรฝึกฝนความอดทนให้มากขึ้น ผลลัพธ์ขององค์การกระทำอาจมาช้าในทุกด้านของชีวิตคุณ แต่ความเพียรพยายามและปรับเปลี่ยนทัศนคติให้ยืดหยุ่นได้คือสิ่งที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้ สุดท้ายขออวยพรให้ท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ ได้มีความสุขความเจริญมากยิ่งยิ่งขึ้นไปมีสุขภาพกายใจที่ดีกันทุกคนนะครับ และหากท่านอยากใช้บริการดูดวงส่วนตัวสามารถอ่านรายละเอียดและแอร์พ็อกเก็ตต่างๆที่ให้บริการได้ในคำอธิบายคลิปนี้ หรือในโพสต์คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้ครับ สวัสดีครับ